มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยนะครับสำหรับข่าวลือเรื่อง Samsung อาจจะมีการซุ่มพัฒนาทำชิป Exynos หนึ่งพัน นะครับหรือ Exynos หนึ่ง นั่นเอง ตัวนี้นะครับเป็น ห้า นาโนเมตรด้วย อี ยู วี ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องปกตินี่นา เพราะว่าทาง Samsung ก็ผลิตชิป Exynos เป็นเรื่องประจำอยู่แล้วใส่มือถือ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด หรือ Galaxy Note ยี่สิบเอ็ด เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ที่น่าสนใจนะครับของชิปตัวนี้นะครับ Exynos หนึ่งพัน คือทาง Samsung รอบนี้นะครับถูกพัฒนามาเพื่อใช้งานบน พี ซี หรือบน Windows พี ซี นั่นเอง ซึ่งชิป Exynos หนึ่งพัน นะครับเป็นข่าวครั้งนี้ถูกสร้างบนสถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตรด้วยแบบ อี ยู วี ของทาง Samsung เอง คาดว่าจะมาพร้อมกับ ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม Cortex เอ็กซ์ หนึ่ง หรือ เอ็กซ์ วัน นะครับตัวแรงที่เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นาน เรื่องประสิทธิภาพนะครับบอกเลยนะครับว่าตัวนี้แรงมาก โดยทาง เอ อาร์ เอ็ม นะครับได้ออกมาเคลมว่าตัวนี้จะแรงกว่าเดิมประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย โดยชูจุดเด่นนะครับของชิปตัวนี้สามารถใช้บน Windows พี ซี ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเดียวกับ Exynos หนึ่งพัน ทาง Samsung ที่ได้ เอ เอ็ม ดี มาช่วยใน จี พี ยู หรือเปล่า แหล่งข่าวยังรายงานอีกนะครับว่าทาง Samsung เนี่ยจะมีแผนพัฒนาชิป Exynos เก้าเก้าศูนย์ เวอร์ชันที่สามารถใช้ในกับ Windows พี ซี ได้อีกด้วย แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าด้วยเหตุผลอันใดทำให้โปรเจกต์ดังกล่าวนะครับได้ล้มเลิกลงไป ซึ่งตรงนี้นะครับคาดว่าจะมาจากบริษัทสัญชาติเกาหลีใต้นั้นไม่เชื่อในประสิทธิภาพของทาง Exynos ของทาง Samsung นะครับ ซึ่งหากข่าวนี้เป็นจริงนะครับทาง พี ซี เอส รุ่นแรกๆนะครับของชิป Exynos หนึ่งพัน หรืออาจจะใช้ชื่อว่า Exynos หนึ่ง อาจเป็นเดสก์ท็อปของทางซีรีส์ Galaxy Book S ก็เป็นได้นะครับ แต่เรื่องประสิทธิภาพในการใช้งานการกินไฟอะไรเงี้ย การประหยัดพลังงานอะไรตรงเนี้ยต้องบอกเลยนะครับว่าต้องรอติดตามกันดูต่อไป เพราะว่าทาง Samsung เนี่ยผลิตรุ่นออกมาในปีที่แล้ว Exynos Book S เนี่ยมันประหยัดแบตมากใช้งานได้นานยาวนานมาก Snapdragon แปด ซี เอ็กซ์ ของทาง Qualcomm นะครับ แล้วชิปของใครจะ work มากกว่าหรือน้อยกว่ากันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง และนี่ก็คือข่าวที่ผมอัปเดตมาให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ